สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่ที่งาน COMPUTEX TAIPEI 2013 นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มายืนอยู่ที่หน้าบูธของทาง Leadtek ครับ ก็หลายคนจะคุ้นหูกันดีนะครับสำหรับชื่อนี้เนี่ย Leadtek เนี่ยเขาได้เอา Quadro นะครับการ์ดกราฟิกการ์ดสำหรับคนทำงานหรือ Workstation นะครับเข้ามาขายในบ้านเรานะครับ ปีนี้เนี่ยเขามีอะไรมาโชว์ในบูธกันบ้างนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลย ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าในบูธจะมีอะไรตามมาเลยดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยืนอยู่หน้าตู้ที่หลายๆ คนฝันอยากจะมีไอ้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่บ้านของตัวเองเป็นคอลเลกชันนะครับ อยากใช้อันไหนก็หยิบออกมาเลย ใครที่ชื่นชอบนะครับQuadro เนี่ย K5000 นะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงในเว็บไซต์ OverclockZone ของเราก็มีนะครับ รวมไปถึงตัว K2000 นะครับ ตัวนี้นี่ ในไม่ช้านี้จะมาที่เรานะครับ K600 นะครับ แล้วก็ Tesla K20 นี่ก็เร็วๆนี้น่าจะได้เห็นกันนะครับสำหรับตู้นี้ ตู้นี้เนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยผมว่านะ สร้างบ้านได้หลังหนึ่งอะ <laughs> เอาขนาดนั้นเลยนะ ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยครับ อันนี้เขาเรียกว่า Zero Client นะครับ ตัวนี้เนี่ยหลายคนจะจำได้เมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนั้นจะเป็นรุ่นเก่านะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็ จะมีประสิทธิภาพที่สามารถแสดงภาพนะครับเป็น Quad Display หรือ 4K นะครับ Resolution อยู่ที่ประมาณ 4K นะครับสำหรับหลักการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่แสดงผลนะครับ การประมวลผลเนี่ยจะอยู่ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเขานะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย VinFast เขาได้เปิดตัวนี่เลยนะครับ WS 700 Workstation แล้วก็ WS 1000 Workstation นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแรงขนาดไหน เขาก็จะดึงนะครับการแสดงผลของภาพเนี่ยมาที่เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็นำออกไปสู่จอนะครับ ซึ่งเป็น Quad Display หรือ 4K ได้นะครับ นี่เลยครับ ด้านบนก็จะเป็นภาพที่ตัว Zero Client เขาแสดงผลออกมานะครับ ก็ ผมไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วนะฮะ ถ้าเห็นภาพขนาดนี้เนี่ย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับบูธของทาง Leadtek นะครับปีนี้เนี่ยเขาก็ขน product ใหม่ๆมาพอสมควรนะครับในส่วนของ Zero Client นะครับคนที่อยากทำงานใช้งานเครื่อง Computer อเนกประสงค์นะครับก็สามารถมาลองดูกันได้นะครับนอกจากนี้ในส่วนของ graphic card นะครับคนที่ทำงาน Workstation เนี่ยเขาก็มีหลายคลาสนะครับหลายซีรีส์มาให้ดูกันนะครับก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะมี product นะครับเข้ามาที่ OverclockZone แล้วก็ OverclockZone TV เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Leadtek นะครับที่ให้เกียรติเราเข้ามาเยี่ยมชมบูธนะครับก็ความน่าสนใจในงาน COMPUTEX 2013 เนี่ยจะมีอะไรอีกบ้างนั้น ผมว่าไปทางนี้ดีกว่านะครับน่าจะมีอะไรเด็ดๆไป ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบูธ GIGABYTE ครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยบูธ GIGABYTE ก็หน้าตาแบบนี้ปีนี้ผมมาก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมผมก็คิดว่าเฮ้ยมาผิดปีป่ะวะ จริงๆไม่ใช่นะครับปีนี้ก็ยังเป็น 2013 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า GIGABYTE เนี่ยเขาจะขนอะไรเด็ดๆมาโชว์ในบูธกันบ้างนะครับก็ผมว่าหลายๆคนรอดูกันอยู่นะครับสำหรับในส่วนของ GIGABYTE ไปดูเลยดีกว่าไป ครับผมก็ตอนนี้ครับผมได้ยืนอยู่ตรงที่จุดที่ผมคิดว่าหลายๆคนอยากจะยืนอย่างที่ผมยืนนะครับเพราะว่า ต้องบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นมหกรรมเลยฮะ มากันตั้งแต่นู่นเลยฮะรุ่นพ่อยันรุ่นหลานครับ รุ่นใหญ่ยันรุ่นเล็กรุ่นเด็กยันรุ่นโต นะครับ ก็สำหรับเมนบอร์ดนะครับจากทาง GIGABYTE เนี่ยหลายคนก็เป็นสาวกเมนบอร์ด GIGABYTE อยู่นะครับวันนี้เนี่ยผมจะเอามาให้ดูกันทุกรุ่นเลยบอกได้เลยว่าทุกรุ่น GIGABYTE ไม่มีกั๊กนะครับตั้งแต่นี่เลย Z87 นะครับ UD5 นะครับ UD7 นะครับ UD7 เนี่ยจะมี TH ด้วยอันนี้ก็จะทำมาสำหรับคนไทยนะครับ TH ไม่ใช่ เล่นไปเรื่อยนะครับนอกจากนี้นี่ตัวนี้เลย Z87 XOC นะครับตัวนี้เนี่ยเราก็ได้ unbox แล้วก็ทำรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ สงสัยว่า แรงขนาดไหนอะไรยังไงนะครับเข้าไปดูที่รีวิว OverclockZone ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยด้านบนนะครับก็ยังมีตัว Z87 XOC Force นะครับเร็วๆนี้นะครับพี่ซอนก็จะเอามา overclock ให้ดูแล้วก็ทดสอบให้ดูกันนะครับ นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับดำส้มไม่พอหลายคนเห็นแวบๆดำเขียวเอ๊ะคิดว่า GIGABYTE ทำอะไรกับ G-View หรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่เลยนะครับ G1 Sniper Fight ครับ Z87 เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะชอบกันเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับก็สำหรับบางคนที่ เล่นอยู่ในสาวก G Sniper อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับถ้าคุณจะเปลี่ยนเป็น Z87 เนี่ยคุณรื้อบอร์ดเก่าออกคุณใส่บอร์ดใหม่เข้าไปนะครับดีไซน์ของเคสของคุณก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากครับ ถัดมาที่ฝั่งของการ์ดจอกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งค่ายแดงแล้วก็ค่ายเขียวมากันครบนะครับฝั่งค่ายแดงเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ7990นะครับการ์ดนี้ค่อนข้างยาวผมบอกได้เลยอ่ะ ดูดิ ศอกนึงอ่ะ ผมบอกได้เลยถ้า GIGABYTE เอาตัวนี้ไปขายในบ้านเราเนี่ยหมดแน่นอนนะครับถามว่าการ์ดหมดเหรอ เงินคนซื้อทั้งหมดนะครับ <laughs> ถัดมานะครับตัวนี้ครับความยาวไม่แพ้กันครับ เกือบเกือบศอกนะครับก็เป็น 7970 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพัดลม WindForce เหมือนกันนะครับพัดลม3ตัวนะครับก็หลายคนน่าจะเคยได้เห็นกันไปบ้างแล้วนะครับสำหรับคนที่กระเป๋ากลางๆไม่อยากจ่ายหนักนะครับก็ยังมีซีรีส์ล่างๆลงมานะครับตัวนี้เลยนะครับจะเป็น 7790 นะครับที่เปิดตัวไปเมื่อ Commart บ้านเราที่ผ่านมาในไอก็รีวิวกันกลาง Commart เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ไม่หนักกระเป๋ามากนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับบูธ GIGABYTE นะครับก็ไม่เพียงแค่เมนบอร์ดแล้วก็การ์ดจอนะครับที่เขาเอามาโชว์ในงานนะครับเขาก็ยังมีในส่วนของแล็ปท็อปนะครับ All in One PC นะครับในส่วนของหน้าจอ display นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของ Gaming Gear นะครับเมาส์คีย์บอร์ดต่างๆที่เราเคยได้ Unbox รีวิวให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับก็จะมีในรุ่นของ i v i a นะครับถ้าเกิดได้เอาเข้าไปในบ้านเราเนี่ยเราก็ไม่พลาดที่จะเอามารีวิวให้คุณดูอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง GIGABYTE นะครับที่ให้เกียรติเรามาเยี่ยมชมบูธนะครับแล้วก็เยี่ยมชม product ต่างๆ อย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างเดี๋ยวเรา จะเก็บมาให้คุณดูนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นไง น่อไปดีกว่า